หลวงปู่ท่านมักจะสอนว่า ไม่มีปาฏิหาริย์อันใดที่จะเท่ากับการฝึกหัดอบรมตนเอง หลวงปู่มักสอนให้ลูกศิษย์เป็นนักปฏิบัติ คือหมั่นปฏิบัติด้วยความไม่ประมาท เพื่อพัฒนาจากความสุขที่ต้องพึ่งวัตถุภายนอกเพียงอย่างเดียว มาเป็นความสุขภายใน คือความสุขที่เกิดจากสมาธิ เพื่อให้จิตใจมีความอิ่ม ความพอ และพร้อมสู่ความสุขอันประณีตยิ่งขึ้น เป็นบรมสุข ปราศจากกิเลส สงบ และเป็นอิสระ หลวงปู่จะสอนเสมอว่า ให้ปฏิบัติตามแบบของพระพุทธเจ้า คือยึดหลักแห่งศีล สมาธิ ปัญญา โดยไม่มีทางลัด สอนให้กตัญญูและซื่อตรงต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ โดยไม่อวดอุตริ ไม่ให้ติดที่ตัวครูอาจารย์ หรือแม้กระทั่งตัวของท่านเอง แต่ให้ติดที่หลักหรือแก่นของพระศาสนา คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งที่หลวงปู่พูดบ่อยครั้งก็คือ ของดีอยู่ที่ตัวเรา ของไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเรา ให้หมั่นดูจิตและรักษาจิต รวมทั้งภาวนาให้ได้ทุกอิริยาบถ และดำเนินชีวิตอย่างคนไม่ประมาท แนวทางการปฏิบัติบริกรรมภาวนาตามหลักของหลวงปู่มีดังนี้ เริ่มต้นด้วยการกล่าวคำบูชาพระและสมาทานศีล โดยให้เปลี่ยนศีลข้อกาเม เป็นอพรหมจริยา เพื่อเตรียมจิตก่อนอธิษฐานจิต เพื่อให้จิตเกิดการสำรวมทั้งกาย วาจา และใจ จากนั้นก็กล่าวคำอาราธนากรรมฐานว่า พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ ในเบื้องต้นนั้นยังไม่ต้องรีบบริกรรมภาวนาแต่อย่างใด ให้ปรับท่านั่งให้สบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน สูดลมหายใจลึกๆ ทำจิตให้ปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วระลึกว่า เรากำลังทำสิ่งที่มีคุณค่าแก่ชีวิต คือการพัฒนาจิตใจ แล้วน้อมจิตกราบว่า พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ค้างคาอยู่ในใจเรา เรื่องน่าสนุกเพลิดเพลินใจทั้งหลาย หรือเรื่องที่ชวนทำให้ขุ่นมัว ความฟุ้งซ่านใดๆ ให้ปล่อยวางความลังเลสงสัยนี้เสียก่อน เมื่อชำระนิวรณ์ออกไปได้ระดับหนึ่งแล้ว ให้หัดพิจารณาว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่เราจะสามารถยึดเป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง แม้กระทั่งตัวเราเอง เพราะที่พึ่งที่แท้จริงนั้นคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จากนั้นบริกรรมภาวนาไตรสรณคมในใจว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ด้วยใจที่สบายและไม่เคร่งเครียด ทำจิตให้ยินดีในทุกๆคำบริกรรมภาวนา เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้ว ก็ให้น้อมพิจารณาในหลักของพระไตรลักษณ์คือ ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา และไม่สามารถบังคับบัญชาได้ พิจารณาให้ละเอียดซ้ำๆลงไปจนกว่าจิตจะได้เห็น และยิ้มรับกับความจริงนี้ว่า กายนี้เป็นเพียงโครงกระดูก แม้ว่าภายนอกจะดูแตกต่างกันออกไป แต่เบื้องลึกภายในก็ไม่แตกต่างกัน เป็นกระดูกที่ไม่น่าดูน่าชมเสมอกันหมด เมื่อใดที่จิตเริ่มขาดกำลังลง ก็ให้นึกนิมิตเช่น นึกนิมิตถึงครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ว่าท่านมาปรากฏอยู่เบื้องหน้าเราแล้ว ให้พยายามมีสติระลึกรู้ ดึงจิตกลับมาบริกรรมภาวนาให้ได้ดังเดิม เมื่อถึงเวลาจะเลิก ก็ให้เลิกเอาตอนที่จิตดีที่สุด แล้วอาราธนาพระเข้าตัวว่า สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ แล้วแผ่เมตตาอุทิศให้แก่เทวดาที่ปกปักรักษาตัวเรา ให้เจ้ากรรมนายเวร ให้บิดามารดา ครูอาจารย์ พรหมเทพทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นต้น และให้กล่าวขึ้นในจิตว่า พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวารัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ หนทางแห่งการสร้างสมความดีนั้น หลวงปู่ได้ชี้แนะให้ลูกศิษย์ตระหนักถึงอยู่เสมอว่า ยังมีสิ่งที่เป็นกับดักรออยู่ ดังคำพูดของหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระที่ว่า ติดดีแก้ยากกว่าติดชั่ว เพราะคนที่ถือตนว่าเป็นนักปฏิบัติ ถือตนว่าเป็นคนเข้าวัดเข้าวาหรือถือศีลกินเจ หากแม้เผลอตัวให้กิเลสแล้ว ความหลงตัวหลงตนจะเข้าครอบงำ จนทำให้คิดว่าตนนั้นวิเศษกว่าคนอื่น จิตใจก็จะเริ่มเสื่อมลง เสื่อมลง เข้าลักษณะที่บัณฑิตเคยกล่าวเอาไว้ว่า คนรู้ธรรมะชอบเอาชนะผู้อื่น แต่คนมีธรรมะชอบเอาชนะตนเอง และที่มากกว่านั้นคือ ทำตัวเก่งกว่าพระพุทธเจ้า คิดค้นประกาศแนวทางการสอนของตนเองว่าเป็นทางลัดอย่างนั้นอย่างนี้ จงอย่าอวดดี อย่าบัญญัติสิ่งที่พระพุทธองค์มิได้บัญญัติ หากพิจารณาให้ดี จะหาใครเปี่ยมไปด้วยพระกรุณา และพระปัญญาเท่ากับพระพุทธองค์ได้อีก ที่อุตส่าห์สละชีวิตมาเพื่อค้นคว้า หาทางความหลุดพ้น หรืออริยมรรคมีองค์8 หรือศีล สมาธิ ปัญญาแก่สัตว์โลกได้ แล้วผู้ที่ประกาศตนเหล่านั้น จะมีปัญญาเหนือพระองค์เชียวหรือ พุทธวจนะแท้จริงแล้วคือผลแห่งการปฏิบัติ เราปฏิบัติเพื่อละ ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อเอา หรือเพื่อได้อะไรทั้งนั้น อีกทั้งต้องเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เป็นเนืองนิด ยึดถือคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก ห่างจากความโกรธ ความหลง และต้องไม่ลืมคำสอนคำเตือนของหลวงปู่ที่สอนเอาไว้ว่า อย่าให้เลยพระพุทธเจ้า ครูอาจารย์ที่ดีก็มีอยู่มาก สำคัญที่เราต้องปฏิบัติให้จริง นั่นแหละจึงจะดี เอาให้จริง เอาให้รู้ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ถ้าต้องการให้ต้นไม้เจริญงอกงาม ก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน และต้องระมัดระวังมิให้หนอน หรือความโกรธ ความโลภ ความหลง มากัดกินได้ ให้พยายามภาวนาไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน ทำได้ตลอดเวลา ตั้งใจให้แน่วแน่ในกรรมฐานที่ตั้งไว้เหมือนกับกินข้าว ไม่ต้องไปอยากให้มันอิ่ม ค่อยๆกินไป เดี๋ยวมันก็อิ่มเอง ความสำเร็จไม่ใช่อยู่ที่การสวดมนต์อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานให้ หากแต่ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง หากตั้งใจทำแล้ว รับรองว่าต้องสำเร็จ อย่าทำแบบไฟไหม้ ไหม้แค่วูบเดียวแล้วก็ดับ กล่าวคือ ขยันก็ทำ ขี้เกียจก็หยุด ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นใช้ไม่ได้ หลวงปู่ยังสอนอีกว่า การจะกราบพระนั้น ให้ทำเสมือนว่ากำลังกราบพระพุทธเจ้าจริงๆ ให้นึกว่าครูบาอาจารย์ท่านนั่งอยู่เบื้องหน้าของเราจริงๆ วิมุตตินั้นมาจากสมมุติ เพราะแท้จริงแล้ว การปรุงแต่งจิตไปในทางบวก เรียกว่าเป็นการใช้อุบายปัญญา ขณะกล่าวก็จะเกิดความปิติอิ่มเอิบใจ ถึงขนาดว่ายังไม่ทันได้นั่งสมาธิ ใจก็จะสงบลงได้มากแล้ว ฝึกใจให้ระลึกได้อย่างนี้จึงค่อยก้มลงกราบ ผู้มีศีลดี ย่อมเป็นพื้นฐานของสมาธิ สามารถทำให้ปัญญาเกิดได้ ผู้มีสมาธิดีย่อมสร้างปัญญา และทำให้เล็งเห็นความสำคัญของการมีศีล ผู้ที่มีปัญญาดีย่อมมีความฉลาด และรู้ถึงวิธีการรักษาศีล ทั้งยังได้ในเรื่องของสมาธิอีกด้วย เรียกได้ว่า สมาธินั้นอบรมปัญญา และปัญญาอบรมสมาธิ เรามักได้ยินหลวงพ่อท่านให้กำลังใจอยู่บ่อยๆ ว่าจงหมั่นทำเข้าไว้ ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งในภายหน้า เสมือนเป็นการเตือนให้เราเพียรให้มาก หลวงพ่อท่านว่า การจะละกิเลสนั้นต้องอาศัยกิเลสไปละกิเลส แต่จะไม่ให้ไปยึดติดในแสงสว่าง ให้ใช้แสงสว่างให้ถูกให้เป็นประโยชน์ แสงสว่างอันเกิดจากการเจริญสมาธินั้น ผู้มีสติจะสามารถใช้เพื่อให้เกิดปัญญาได้ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติธรรมในทุกๆอย่าง ขั้นต้นนั้น หมั่นสมาทานรักษาศีลให้ได้ แม้จะเป็นโลกียศีล แม้จะรักษาได้บ้างไม่ได้บ้าง บริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้าง ก็ให้เพียรระวังและรักษาไป สำคัญที่เจตนา ส่วนจิตที่อบรมศีลได้ดีแล้ว อริยผลนี้ก็จะคอยรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติ มิให้ตกต่ำไปในทางที่ไม่ดี อย่างนี้เรียกว่าศีลรักษาเรา การปฏิบัติต้องทำใจให้เป็นกลาง ตั้งใจให้แน่วแน่และภาวนาเรื่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไปคาดหวัง หน้าที่ของเราเพียงแค่หมั่นภาวนา แล้วจะรู้ชัดขึ้นมาเอง วิธีการวางฐานของจิตในการภาวนานั้น หลวงพ่อท่านว่า คนที่ภาวนาเป็นแล้ว จะตั้งจิตไว้ที่ปลายนิ้วชี้ก็ยังได้ ท่านไม่ได้เน้นว่าต้องวางจิตไว้ที่นั่นที่นี่ เพราะฐานของจิตล้วนเป็นทางผ่านของลมหายใจทั้งสิ้น ท่านเน้นที่สติและปัญญาที่มากำกับใจ โดยให้ใจเป็นใหญ่เป็นประธาน จะเป็นชายหรือหญิง ถ้าตั้งใจปฏิบัติและมีศีล ก็มีโอกาสที่จะบรรลุผลนิพพานได้เท่าเทียมกัน ไม่เลือกเพศ เลือกวัย หรือเลือกฐานะแต่อย่างใด และไม่มีอะไรที่จะมาเป็นอุปสรรคนอกจากใจของผู้ปฏิบัติเอง ในขณะที่นั่งสมาธิเจริญภาวนา คำกล่าวที่ว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ อย่าสนใจขันธ์ห้าหรือร่างกายของเรานี้ แต่ให้สำรวมจิตให้ดี อย่างนี้จะมีอานิสงส์สูงมาก ความสำเร็จไม่ใช่อยู่ที่การสวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้า แต่หากต้องลงมือทำ ถ้าตั้งใจทุกอย่างต้องสำเร็จ แม้กระทั่งบุญที่ต้องสร้างก็ต้องสร้างด้วยตนเองเป็นสำคัญ เมื่อถึงเวลาจำต้องทิ้งขันธ์ จะได้ไม่ต้องกังวลต่อชาติภพในภายหน้า ปฏิบัติให้รู้แจ้งในพระธรรม ตั้งแต่ปัจจุบันชาตินี้เป็นดียิ่งทีเดียว ครั้งหนึ่ง เคยมีลูกศิษย์ถามหลวงพ่อว่า ตนนั้นภาวนามานานพอสมควรแล้ว แต่รู้สึกว่ายังไม่ได้รู้ ไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆ เหมือนดังที่คนอื่นเขารู้เขาเห็นในทางปฏิบัติกันเลย หลวงพ่อท่านย้อนถามสั้นๆว่า ปฏิบัติแล้ว โกรธ โลภ หลงของแก ลดน้อยลงหรือเปล่า ถ้าลดลงข้าว่าแกใช้ได้ นี่แหละวิธีการสอนของท่าน คนเราเกิดมาก็พบเจอแต่ความวุ่นวายสารพัดนับไม่ถ้วน แต่หากเมื่อเรามีความสงบแม้เพียงประเดี๋ยวเดียว ก็ทำให้รู้สึกว่าเย็นใจ สบายใจ เราก็ควรรักษาความเย็นนี้เอาไว้ เพราะความเย็นหรือความสุขนี้เป็นของหาง่ายแต่รักษาได้ยาก ที่รักษาได้ยาก ก็เพราะกิริยาอาการทุกอย่างของเรามันกระทบกระเทือนอยู่ตลอด ผู้ที่ทำได้ชำนิชำนาญแล้ว ตามรู้ตามเห็นทุกสิ่งทุกประการ มันจะมาแบบไหนก็ตาม รู้เรื่องของมัน จิตส่งไปก็เป็นธรรมะ คิดก็เป็นธรรมะ ถ้ารู้เท่าทัน มันก็เป็นธรรมดาของมันนั่นแหละ เป็นธรรมดาทั้งหมด ผู้ที่ปฏิบัติก็จะได้เห็นกันตรงนี้ เห็นที่จิตนี้ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ พระสาวกทุกพระองค์ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังรวมถึงผู้ติดตามทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ธนสารสมบัติ และบริวารสมบัติ คิดสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สมดังความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ